ขยับท่านขยับเลยนะครับ หน้าฐานกับเช็คคุ้มพร้อมนะครับพร้อมแล้วก็ยกพุ่งเลยนะท่านเลย
แดงเขียว
คุ้มประชาชื่น ต้นเขียวโบกสะบัดกับทีมงานจงโชคดีสามสองหนึ่งไป ไป เปิดมือกันลงมา รูปลักษณะแบบนี้บโนมบไหลบเมนของแท้เอาไปลงไฟรวบยอดเด้อท่านเด้อ เสด็จเสด็จนะครับจังหวัดสุดท้าย เอาบังต่อไปเตรียมตัวรอเลยนะครับ แต่งรอเลย เป็นออกไปปุดเด้อท่านเด้อใส่หัวไปโยกดูกับแคบรอบจัดจัด เลื่อนตัวในป่าพื้นเดียว ย่างไปผลได้ย่างไปหาช่อง
อีบอยอยู่ตรงกลางนี่ย่างไปหาช่องนี้
ไปเริ่มกันไป สองร้อยสี่สิบผ่านไป
โอ้ยเดี๋ยวอยู่บ่อยนี่เดี๋ยวอยู่บ่อย
หน่อยตำไหนลงมา สามร้อยเจ็ดสิบห้า
สามร้อยเจ็ดสิบห้าเนี่ย
ลงมา สามร้อยเจ็ดสิบห้า
สามร้อยเจ็ดสิบห้าเนี่ย
พร้อมแล้วขยับเลยครับขยับเลยนะครับ ขยับดอกกาเฟีย ส้มเขียวโป่งสะบัดมาที่งานจงโชคดี สามสองหนึ่งไป ไปลูกไป ไปลูกไป ต้องช่วย รวบกระเทินนะท่านเด้อเอาเบิ่งกันไปนะครับเบิ่งกันไป
ซีรีส์จังซี่น่ะ ตามกันสามร้อยแปด
โตไหล ความคิดจางๆจะชนในป่า เข้าคนเดียว ใส่หัวเป็นพโย หางเสลียงโตฟ้า สี่ศูนย์ศูนย์เจ็ดก่อนนะท่านเด้อบัตรโต๊ะ ปล่อยกระดานตาสองก่อน โยกเบรกติดเรียบร้อย ใส่หัวเป็นโยกตีบ้างแค่ คอยโยกคอยลงสลับก็ไม่เรื่อย ราคาเป็นตัวแปรนะครับ เป็นกันไป ร้อยแปดสิบผ่านไป
นี่ครับไอ้
สลับกับช่องขาวแจ้งเป็นช่องเป็นช่อง
มาได้ไงนี่
เปิดกันไปเลย คณะกรรมการเทศฐานโจดูด้วยนะครับ น้องน้ำโชคหลังจากนั้นเป็นหนุ่มเมืองนนท์นะครับ ไป ออกไปได้นะครับ หนุ่มเมืองนนท์เตรียมตัวต่อเลย หนุ่มเมืองนนท์นะครับเตรียมตัวต่อต่อ ล่างไปลูกล่างไป หลังจากหนุ่มเมืองนนท์เป็น เจเปนะครับชอหลงเรื่อง หลังจากนั้นเป็นขามใหญ่ปีศูนย์ศูนย์ห้าเอาตามระดับ ทางโคโลเลย เจย เลือกเจ๊กแล้วพลาดนะครับ พลาดแล้วพลาดเลย ฮะ รอเวลาจริงเลยเอาบังต่อไปเตรียมตัวทาท่านเตรียมตัวเลย ต้องนำโชค พลาดแล้วพลาดเลยนะครับเป็นไฟคอยาว โอกาสหน้าสู่ไหม เกิดตัวในป่าเท้าดำโอ้ด่าเสียดายน้ำหนักหางนองเลย ฮะ รูปลักษณะแบบนี้เอาไปซะ
นั่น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 
อืม เห็นบ่ล่ะ
นี่จะเขาขาวจะแจ้งเด้อเด้ออะไรก็ตำแหน่งหางเด้อ นะ รอเวลาจริงเลย
ต้องซื้อก็จ้ะ มันเป็นหาง ตกแล้ว
พอยาว พลาดแล้วพลาดเลย กำลังในร้อยสามสิบ ตามลงมา หนึ่งร้อยสี่สิบ อ่ะ อ่าดูด้วยเด้อบังไฟเข้าบ้านนะครับบังไฟ ผู้ใหญ่บรรจง ติดตามด้วยหนุ่มอิสราเอล ขนาดสามนะครับ สามสองหนึ่งไป ไป บอไป เอาต่อต่อมาสามเลยมาเนี่ย ขอทีมงานจงโชคดีสามสองหนึ่งไป ไฟเบิดบ่ เอาเช็คแบตเตอรี่น้ำนะครับเช็คแบตเตอรี่น้ำ เลยนะครับ รีบเร่งใช้เวลาซอยกันน้ำนะครับไฟเราอยู่หลายบ้างนะ เนื่องจากมันคำแล้วนะครับ มันจะโบเบิร์ด สามสองหนึ่ง ไป ไปลูกไป
แต่บางนี้นะ
ลากไปลูก
เสียดายบางมันเด็ก ถ่ายเด็กจะอีกกระต่ายเด็กกรุงกันเด้อ
ก่อนกูจะมอง
เด็ก
เขามาได้ก็มาพูดกับพี่ เออเก่งที่ยอด ยอดเรียนให้แต่ยอดถึงทำไมจานทำไม นี่ก็ปรามให้มัน
ดังอยู่ด้วยกันเด้อโยกไป ติดเรียบร้อย ควรคิดเป็นกลางคนตัวด้วยฝ่า เท่า พื้นเดียว ใส่หัวเป็นโยกตีไปรถแก่แก่ หลอบจัดจัดอยู่ด้วยกันเด้อ องศาพอประมาณ น้ำหนักหางพอปานกลาง ซ้ายหางด้านขวาโยกกับมาหัวด้านขวาด้านซ้าย เป็นกันไปเรื่อยๆ สองร้อยครับสิบคะแนนผ่านไป กลับมาตอนนี้อาการจะดีขึ้นนะครับถือว่าพออยู่พอหมุน เริ่มมีเบาให้เห็นขวางเต็มลำเลยนะครับ เข้าเป็นสิบเป็นทาง อยากเห็นหางเบิ่งฝ่าเท้าแหลมๆด้วยกันเด้อน้ำหนักหางตำแหน่งหางจะอยู่ด้านขวานิดๆ คอยเคลื่อนคอยโยกคอยลดระดับลงมาเรื่อยๆหัวด้านขวางด้านซ้าย สองร้อย หกสิบผ่านไป
จะลงมาประสบผ่าน
อยากเห็นหางเบิ่งฝ่าขาวจะแจ้งพื้นถิ่นเป็นทาง เลื่อนตัวเขาฝ่าขาวจะแจ้งพื้นถิ่นเป็นทาง มาข่าวฝ่าเท้าพื้นถิ่นเป็นทางหลังจากเขาสาวกันไปนะครับขาวจะแจ้ง เป็นถิ่นเป็นทาง ช่วงฝ่าเท้าเป็นถิ่นเป็นทางเป็นสั้นเป็นสั้น เอาในช่องพอดีเลยนะครับใส่เบอร์ชุดได้ท่าน ได้ซ้ำใดเอาไปซ้ำนั่น ขาวขึ้นเป็นทางเป็นชั้นเป็นชั้นนะครับ นี่ด้านซ้ายของเขานี่ซ้ำยังชัดเจนอยู่เด้อ ชัดเจนอยู่เลยท่านเด้อ คอยโยกลดระดับตามลงมา สามร้อยสิบคะแนน ส่วนนี้เป็นไหม
โอ้ยี่สิบกว่าคู่
เอาเมียนโอเค
อยู่ไอ้
สามสองหนึ่งไป
บ้านเนี้ยบ้านท่าข้อบ่
ไป
มันไปไกลเวลาขากลับนี่มันอันนี้ของมันอยู่พุ่นลอยไปตามอากาศพุ่น
พอไปเอาแค่ ร้อยแปดสิบไปไป
โอ้อีกร้อยเศร้านี่ก็ซ้ำสิ้นที่นี่
สวัสดีท่านผู้กำนัน
ครับผมสวัสดีครับ อ่ะ
สำหรับมืออื่นบัตรบุญยาวตรงพ้นกล้วยกว้าง
มี มีมาลำสิ่งน้ำในกบเบิ้ง
ตีนึกว่าจะยกโตเขาฟ้าเท่าดำนะครับเท่าหนา รับทราบด้วยกันเด้อนายกสุวิทย์ นายกรับ ถ้าพ่อมันได้พร้อมกันนำเลยนะครับ สามสองหนึ่งไป นมตัวไหลนะครับนมตัวไหล นมตัวไหลนะครับไหลยาวควรลุกสมบัติเลยนะครับ หางดีครับแต่ว่าพอสูงเด้อ รุ่นที่ระดับเด้อ ฝั่งต่อไปนะครับ เป็นไฟขนาดนาสามอบตเมืองเมืองหลวง สิบสี่หมู่บ้าน รับทราบด้วยกันเด้อ กลับมาตอนนี้ใส่หัว สมาชิกอบตเมืองหลวงสิบสี่หมู่บ้านนะครับ ขยับเลยท่านขยับเลยนะครับ ที่สวนในท่านก็บอกที่ปล่อยได้ยังไงเนาะ สามสองหนึ่งไป ไปครับไป อยากไปลูก โดนตัวไหลนะ โดนตัวไหล ยังดันอยู่ด้วยท่านเด้อไฟลุกโดนบ้างเลยนะครับ เป็นไฟตัดหัวไฟออก เป็นไฟตัดสากด้วยท่านเด้อ หางอยู่ด้านขวาของกลุ่มควรนะครับ กลับมาตัวนี้ใส่ ตีไปลุกกว้างๆ ตัดซากควรคือเล่า ใส่หัวสลาตีลุกกว้างๆ ปลายควรสุดๆประมาณทั้งสองว่า เบิ่งกันไปก่อนนะครับเบิ่งกันไปก่อน อาการหลังที่ดีขึ้นดีบอนะครับโปรดติดตาม เป็นไฟตัดซาก ตีเป็นวงกว้างๆเหมือนเดิม ร้อยเจ็ดสิบเท่ากัน ตาเปากับจันเป็นแล้ว ร้อยเก้าสิบเท่ากัน เอาหาช่องให้เพื่อนน้ำ เออออกไปหมดมันถือว่าโครงการ เบิ่งในฝาขาวจะแจ้ง
มาตั้งนานกูหาเอาจับไม่วะ
สองร้อยกับสิบคะแนนผ่านไป
สิงสิง สิงคอยดูโตหอสีสะเกตเลย เอาหาจัก
ตีวงกว้าง
เออมันจะออก จะ มันช่างตัว
จุดที่สองยังชัดเจนอยู่ด้วยท่านเด้อ
เอาเคยดูได้เลย
ตามลงมา
ไปหาจ้าหน่อย
สองร้อยห้าสิบห้า เอาบังต่อไปนะครับบังต่อไป ขยับท่านสามสองหนึ่งไป เอาละสุดท้ายคิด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 
มาจับ อะไร รูจมูก
น้องอุ้งอิงเป็นวะต่อไปต่อต่อด้วยติดตามด้วยคุมสันติสุขอบต เอาน้องอุ้งอิงก่อนด้วยท่านเด้อไป โยกเบรกติดเลย
เอาเอาเอาตัวไหนเอาบางนี้บ่ เอาเอาบางนี้บ่
ร้อยสี่สิบผ่านไป เอาความขยับด้วยนะครับน้องอุ้งอิง น้องอุ้งอิงนะครับ สามสองหนึ่งไป น้องอิงไปได้แล้วไปได้ สำหรับสายเส้นวัดเป็นศิลป์กับโตได้พา ช่องขาวที่แจ้งบางๆอาตาปาประจันเป็นแล้ว อยากกินหางกับพี่เพิ่นน้ำเพิ่น น้องอิง
ตัวไหล
ยังกันเด้อกันเด้อลากพี่ลูกลากไป ใส่เส้นสองร้อยสี่สิบพันไป
ลูกเบรกติดเรียบร้อย
น้องอุ๋งอิง ยังไฟลุกอยู่เลยกันเด้อ โยกเบรก ติดเรียบร้อย น้องอุ๋งอิงควรจิตสัจจาง เป็นไฟที่ประโยชน์บุญด้วยท่านเด้อขวางท่าเดียวนะครับ ขวางท่าเดียว เบิ่งกันไปนิ่งพอท่านนิ่งเกินไปบ่
เบาแปะเสียว เบาแปะเสียว
เบิ่งกันไปนะครับ กลับมาตัวนี้ น้องอุ๋งอิงประโยชน์บุญนะครับขวางท่าเดียว สองร้อยเจ็ดสิบห้านะครับสายเชิง สองร้อยเจ็ดสิบห้า
อุปสรรคข้างหน้าบ่มี นอนดูดงท่าเดียว
น้องอุ๋งอิงเป็นไฟประโยชน์บุญนะครับขวางท่าเดียว บังต่อไปเตรียมตัวรอเลยเด้อ เป็นไฟประโยชน์บุญนะครับกลับมาต้นนี้เสื้อคู่ไฟกับโบฟาน โจโลโจโลเลยท่านมีเสียวนะครับมีเสียว ขาวทุกช่องทุกช่อง อาจารย์ไปชัดเจนแล้วน้องอุ้งอิง ร้อยสี่สิบพาใจ ผมมีคาล่ำบ่
กระเป๋าชัดเจนหมาม
ร้อย หกสิบพาใจ น้องอุ้งอิงมีคาล่ำบ่น้องอุ้งอิง ยามเจ้าหันหัวพายสิหมายลง โหงเปล่า เจ้าอย่ารีบฟังเปล่า ดาวย่อยจังคอยลง ร้อยเก้าสิบพาไป ให้เจ้าลงซาซาอย่าลงป่ากาดอน อย่าไปตกทวนหมอน ขึ้นที่เสียดอกแอวหมอน สองร้อยสามสิบคะแนนผ่านไป อย่าไปตกลงท่อนในนาทีแม่น้ำใหญ่ น้ำที่ไหลพัดเจ้า ไป ข้างอยู่อุ่มเปื่อย สองร้อยสามสิบผ่านไป อย่าตกกลางหมู่บ้านคนสิตื่นตกใจ อย่าไปตกลงนาเพิ่นสิเสียดอกแนวกา สองร้อยห้าสิบผ่านไป เบิ่งนะครับเบิ่งกันไปนะครับ หกสิบผ่านไป เบิ่งกันไปเรื่อยๆสองร้อยเจ็ดสิบผ่านไป
ตัวฟางฟางลงอีกเลยค่ะ
น้ำหนักหางถือว่าเบานะครับ เอาช่องนี้พอดีเลย เมื่อรู้ด้วยฝ่าขาวจะแจ้งนั่นเด้อนั่นคือตำแหน่งหางสองร้อยเก้าสิบผ่านไป
ปัญหาน่าเสียบเอ๊ะมันราคาเองนะ มันเก็บบ้านสองร้อย
สามเลยผ่านไป คอยโยกคอยเคลื่อนคอยลดระดับต่ำลงมาสามร้อยห้าคะแนน ขนาดละสามของคุ้มสันติสุขเนาะ สามสองหนึ่งไป ไป น้องนัทพัฒน์แม่นบ่ น้องนัทพัฒน์อ่ะ เยี่ยมโตทาเลยน้องนัทพัฒน์ หลังจากนั้นบังต่อไปก็ รายงานตัวด้วย โยมโตไหล ยังดันอยู่เลยท่านเด้อโยกขามันอยู่ตรงนั้น ปิด ปิดเรียบร้อย
กำลังจะจบเงินให้เขา เขาตอนแรกเขาเห็นมันดัง
ควรพิจจางนั้นเกิดตัวในป่าเท่าคนเดียว ใส่หัวปิตโยกตีพระรถแก้วแก้ว
หาพ่อประมาณนะครับ
เดินกันไปนะครับ จะตัวในฝ่าคนเดียวใส่หัวเป็นตัวโยกตีพระรถแก้วแก้ว น้ำหนักหางจะพอปานกลาง